และเนี่ยก็คือลูกสาวของผม
อ้าวคุณประยุทธ์ครับทำไมไม่มีรองเท้าใส่ล่ะครับรอพ่อแบบนี้ไม่เบื่อเหรอ
เบื่อค่ะ แต่อยู่ที่บ้านไม่มีคนดูแลค่ะ
อ่ะงั้นเอาโทรศัพท์น้าไปเล่นนะพอดีน้าไม่ได้ใช้แล้ว อ่ะนี่
ขอบคุณค่ะ Omelet Kids Club อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะ
คำเตือนละครเรื่องนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่มีเจตนาให้ก่อเกิดดราม่าใดๆ ที่เห็นนั้นเป็นการแสดงของตัวละครโปรดใช้จักรยานในการรับชม
สวัสดีครับผมชื่อพรเทพ
เชิญค่ะคุณหนูเชิญเข้าโรงงานเลยค่ะ
ขอบคุณมากสมศรีวันนี้คุณขับรถได้ดีมาก
ขอบคุณค่ะคุณหนู
คุณพรเทพคือทายาทคนสุดท้ายของเจ้าของหมู่บ้านจัดสรรโครงการหลายหมื่นล้าน
โครงการนี้ก็ใกล้จะขายหมดแล้วนะ ส่วนสวนที่นี่ก็เรียบร้อยดีมาก ต้องชมพนักงานของเราทุกคนจริงๆ
ผมชื่อประยุทธ์ ผมเป็นคนสวนที่นี่ ผมเป็นคนสวนของโครงการนี้มานานแล้วครับ ตอนนี้โครงการนี้ใกล้จะหมดแล้ว เดี๋ยวก็คงจะหมดหน้าที่ประยุทธ์แล้วเหมือนกัน และเนี่ยก็คือลูกสาวของผม ประยุทธ์มีลูกสาวหนึ่งคน ตอนนี้เขาปิดเทอม ประยุทธ์เลยต้องพาเขามาที่ทำงานด้วย เดี๋ยววิ่งเล่นแถวนี้ไปก่อนนะลูกนะ เดี๋ยวพ่อขอทำงานก่อน โอเคไหมลูก ไปไปทำงานกัน ลูกนั่งรอตรงนี้นะ อย่าไปไหน
ประยุทธ์มีลูกสาวหนึ่งคน ซึ่งภรรยาของเขาทิ้งเขาไปตั้งแต่ลูกยังอ่อน ทำให้เขาต้องเป็นคนเดียวที่รับหน้าที่และภาระในการเลี้ยงดูลูก ชีวิตเขาน่าสงสารมากครับ
อ้าวคุณประยุทธ์ครับทำไมไม่มีรองเท้าใส่ล่ะครับ
สวัสดีครับคุณหนู พอดีรองเท้าประยุทธ์หูขาด ก็เลยเอาทิ้งไปแล้วครับ เดี๋ยวเงินโดนออกประยุทธ์ว่าจะไปซื้อรองเท้าใส่อยู่ครับ ไม่ต้องเป็นห่วงผมนะครับ
โถอันตรายน่าดูเลยนะครับคุณประยุทธ์ แล้วนั่นเด็กที่ไหนล่ะครับคุณประยุทธ์
อ๋อ นั่นลูกสาวประยุทธ์เองครับ เขาปิดเทอมประยุทธ์เลยต้องเอามาด้วย ไม่มีคนดูแลครับ
อ๋อนี่ลูกประยุทธ์เหรอครับเนี่ยน่ารักเหมือนกันนะเนี่ย
สวัสดีค่ะ
มารอพ่อแบบนี้ไม่เบื่อเหรอ
เบื่อค่ะ แต่อยู่ที่บ้านไม่มีคนดูแลค่ะ
อ่ะงั้นเอาโทรศัพท์น้าไปเล่นนะพอดีน้าไม่ได้ใช้แล้ว อ่ะนี่
ขอบคุณค่ะ
แล้วเล่นเป็นหรือเปล่านะ
อ๋อ เคยเล่นของเพื่อนอยู่ค่ะ เพื่อนให้ยืม
โทรศัพท์มันก็ยังพอเล่นได้อยู่นะถึงมันจะเก่าหน่อย
ได้ค่ะ ขอบคุณนะคะ
แล้วหนูชอบดูอะไรล่ะ
อ๋อ ชอบดู Omelet Kids Club ค่ะ สนุกมากเลย
อ๋อลูกน้าก็ดูเหมือนกันช่องนี้เขาดีจริงๆ
แล้วนั่นเล่นโทรศัพท์ของใครล่ะลูก
อ๋อ คุณน้าใจดีให้มาค่ะ
อ๋อ สงสัยจะเป็นของคุณหนูแน่เลย คุณหนูนี่ใจดีจริงๆ เฮ้ยตอนนี้พักเที่ยงละ หิวไหมลูก
หิวค่ะ
เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวพ่อไปหาอะไรให้กิน
พ่อคะ หนูดูโทรศัพท์แล้วหนูอยากกินข้าวเหนียวมะม่วงค่ะ
ข้าวเหนียวมะม่วงเหรอ น่าจะแพงน่าดูเลย เดี๋ยวพ่อไปหาให้ละกันนะ รออยู่ตรงนี้นะลูก
ค่ะ
จะยากรวยมีจน เราทุกคนก็เป็นคนเท่ากัน เรื่องราวของประยุทธ์และลูกสาวจะเป็นยังไง โปรดติดตามตอนต่อไปใน อี พี หน้า อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ